พระโอวาทกวนเซิ่งตี้จวิน ความหมายและการปฏิบัติของตำแหน่งฟ้า ตำแหน่งฟ้ามิเท่ากับบังเกิดจิตศรัทธา ตำแหน่งฟ้ามิเท่ากับระดับการบำเพ็ญ ตำแหน่งฟ้ามิเท่ากับอำนาจบารมี ตำแหน่งฟ้ามิเท่ากับมรรคผล ผู้มีตำแหน่งฟ้าบนโลก มิได้หมายถึงการบำเพ็ญปฏิบัติศรัทธาแท้จริง ผู้ไม่มีตำแหน่งฟ้าบนโลก ก็มิได้หมายถึงว่าจะบรรลุธรรมคืนกลับบ้านเดิมมิได้ ผู้ถ่ายทอดธรรม เจ้าตำหนักพระ อาจารย์บรรยาย นักธรรมอาวุโส ไม่ว่าวันนี้จะถูกเรียกขานว่าอย่างไร ไม่ว่าวันนี้จะดำรงตำแหน่งฟ้าสูงส่งเพียงใด หากไม่สามารถทลายซึ่งความยึดติดท่ามกลางใจได้ แล้วจะเสมอภาคเป็นหนึ่งเดียวกับเวไนยได้อย่างไร ทุกๆคนก็ล้วนเป็นบุตรพระแม่องค์ธรรมทั้งสิ้น ยิ่งทั้งล้วนแต่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์จี้กง เช่นนี้จะเอาตำแหน่งฟ้ามาข่มกันได้อย่างไร เช่นนี้จะเอาอายุธรรมมาแบ่งความสูงส่งต่ำต้อยได้อย่างไร ธรรมยานเดิมคือเนื้อเดียวกันแบ่งสูงต่ำได้เยี่ยงไร ผู้บำเพ็ญมากน้อยเท่าไหร่ ศึกษาไม่เข้าถึงการเคารพฟ้าบูชาดิน ผู้บำเพ็ญธรรมมากน้อยเท่าใด ศึกษาไม่เข้าถึงการสงบจิตสงบใจ ผู้บำเพ็ญธรรมมากน้อยเพียงใด ศึกษาไม่เข้าถึงความสุภาพอ่อนน้อมดำรงตน ผู้บำเพ็ญธรรมมากน้อยเพียงใด ศึกษาไม่เข้าถึงการทลายรูปลักษณ์กระจ่างธรรม ศรัทธาอยู่ใจกลางปฏิบัติสู่ภายนอก ทั้งภายในทั้งภายนอกต้องเป็นหนึ่ง ถึงจะเป็นแบบอย่างที่เป็นมาตรฐานของผู้บำเพ็ญ ถึงจะเป็นแบบอย่างให้มวลเวไนยใต้หล้าฟ้านี้ ต้องมีภาวะแห่งความศรัทธาอย่างวิสุทธิ์ต่อเนื่องเสียก่อน จึงจะมีกำลังหนุนส่งจากเบื้องบน ต้องมีจิตเด็ดเดี่ยวไม่เปลี่ยนแปลงเสียก่อน จึงจะบังเกิดปาฏิหาริย์ที่เหนือความคาดหมายได้ ต้องมีความเคารพนอบน้อมต่อเมธีบนล่างเสียก่อน จึงจะมีจิตใจกว้างขวาง น้อมรับคำแนะนำจากผู้อื่น ต้องมีพุทธจริยะอันเคร่งครัดเสียก่อน ถึงจะมีการเกิดขึ้นของอาณาจักรธรรมมาตรฐาน คนรุ่นก่อนปลูกต้นไม้ คนรุ่นหลังอาศัยความร่มเย็น ตรากตรำลำบาก แผ้วผากทางหนทางธรรม สำนึกขอบพระคุณอาณาจักรธรรม เคารพนักธรรมอาวุโสอุ้มชูผู้น้อย สมานใจหนุนส่งธรรมราบรื่นมงคล อย่าได้เพียงแต่ตั้งปณิธาน แต่กลับไม่มีการดำเนิน ถึงแม้นว่าจะกลับคืนเบื้องบนได้ แต่ก็คงยังต้องฝึกฝน หากปณิธานตั้งไว้มิบรรลุ ก็ยังจำเป็นต้องลงสู่โลกโลกีอีกอยู่ดี คำพูดกล่าวทั้งหลายเหล่านี้